สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่ได้เรียงให้ฟังกันนะครับก่อนจะไปผลงานเมื่อวานหน่อยเมื่อวานใน YouTube นะครับให้พี่สิกก็บอกได้นะครับให้ไปที่ไบเยิร์นมิวนิกคู่นี้เราก็ได้นะครับโดนสเปอร์คู่เดียวนะส่วนในกลุ่ม วี พี ครับให้ไปที่ไบเยิร์นมิวนิกนะก็ยิ้มอิ่มมาเหมือนเดิมครับหากใครนะครับอยากได้บอล วี พี แบบนี้แอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์ที่อยู่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่งตรงได้ทุกวันเดี๋ยวไปดูวิเคราะห์บอลนี้กันครับวิเคราะห์บอลวันนี้อยู่ในศึกยูโรปาลีกทั้งสามคู่นะครับคู่แรกเซบีย่าเปิดบ้านรับเยือนของเฟเนบาเช่นะครับคู่แต่เวลาตีสามนะครับตอนนี้เจ้าบ้านเซบีย่าต่อครึ่งควบนะครับความน่าจะเป็นวันนี้เฟเนบาเช่นะครับอยู่ในช่วงที่เข้าฝักนะเจ็ดนัดหลังเก็บชัยได้ถึงหกนัดนะครับอีกทั้งเกมเยือนก็ดุดันนะเมื่อห้าทีมหลังสุดครับบุกไปชนะคู่แข่งถึงสี่ครั้งเลยนะครับแต่ก็เจอคู่แข่งร่วมลีกนะซึ่งมาตรฐานห่างจากเซบีย่าเยอะครับถึงแม้เจ้าถิ่นจะอาการหนักแพ้มาสามเกมติดนะครับเสียสิบเอ็ดลูกอย่างไรก็ตามในภาพรวมยังมีทีเด็ดครับหกนัดหลังสุดที่ลงเตะในบ้านนะครับเก็บชัยชนะไปถึงห้านัดนะอีกทั้งถ้วยใบนี้กับเซบีย่าเป็นของคู่กันครับดังนั้นได้เล่นในบ้านก่อนน้ำหนักมาทางเจ้าบ้านครับฉะนั้นคู่แรกไปที่เซบีย่าครับ คู่ที่สองครับยูเวนตุสเปิดบ้านมาเยือนของไฟบวกนะครับคู่เตะเวลาตีสามเหมือนกันยูเวนตุสต่อครึ่งควบนะครับความน่าจะเป็นวันนี้เจ้าบ้านยูเว่นะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีนะครับผลงานเฉพาะเกมเหย้าสี่เกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่ามีเกมในบ้านที่ดีส่วนทางทีมเยือนไฟบวกเนี่ยผลงานในลีกก็ดีเช่นกันครับแต่ถ้าหากเปิดดูเฉพาะเกมเยือนจะเห็นว่าพวกเขาเล่นนอกบ้านไม่ดีเสียเลยนะครับเตะบวกมาให้ม้าลายต่อครึ่งควบลูกแนะนำให้ไปต่อครับเพราะยูเว่ได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับฟอร์มเกมเหย้าพวกเขาก็แข็งแกร่งนะแนวรุกหลากหลายนะครับยิงประตูได้แมตช์นี้ดูทรงเชื่อว่ายูเว่น่าจะเบียดเอาชนะได้ก่อนนะครับนั่นคู่ที่สองไปที่ยูเว่เราลุ้นเม็ดสองกัน คู่สุดท้ายนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับเยือนของเรอัลเบติสคู่นี้เตะเวลาตีสามราคาตอนนี้แมนยูต่อลูกควบนะความน่าจะเป็นนะครับต้องดูใจแมนยูอีกทีหนึ่งว่าจะเรียกสติกลับมาได้เร็วแค่ไหนนะครับหลังเกมที่พ่ายยับต่อลิเวอร์พูลมาศูนย์ต่อเจ็ดนะครับแต่ด้วยความเป็นมืออาชีพเชื่อว่าพวกเขาจะ move on ได้ไม่ยากนะครับและใช้เวทีนี้เป็นตัวเรียกความมั่นใจนะเกมเล่นในบ้านต้องเรียกศรัทธาจากแฟนบอลกลับมาให้ได้ครับวันนี้อย่างไรก็ตามนะครับเบติสทีมเยือนชั่วโมงนี้ไม่ธรรมดานะสี่เกมหลังสุดชนะไปถึงสามนะครับและสามารถแบ่งแต้มกับเรอัลมาดริดได้อีกด้วยอีกทั้งสถิติเกมเยือนยูโรป้าก็ดุดันนะครับห้าทริปหลังสุดในการเป็นทีมเยือนนะครับชนะไปสี่นะยกพลทุบโรม่ามาแล้วนะครับอย่าลืมนอกจากสภาพจิตใจของปีศาจแดงเนี่ยยังห่วงเรื่องสภาพความฟิตเพราะว่าเกมหนักๆติดกันมาเหลือเกินนะครับโอกาสเร่งเครื่องไม่สุดมีสูงนะดังนั้นมุมคว้าชัยยูไนเต็ดสูงกว่าก็จริงครับแต่ถ้าว่าภาพรวมนะครับโอกาสยิงขาดน่าจะยากครับเพราะฉะนั้นที่ราคาลูกควบลองไปที่เรอัลเบติสนะครับ จบแล้วครับสามคู่ได้เรียงให้ฟังอีกทีหนึ่งคู่แรกไปที่เซบีย่าคู่ที่สองไปที่ยูเว่นะครับคู่สุดท้ายลองที่เรอัลเบติสครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีอีกหนึ่งคืนก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ